สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงสาวไทยของเรา หลังจากจบรายการ วี เอ็น แอล รวมถึงชิงแชมป์โลกนะครับ สาวไทยของเราก็ถือว่าจบภารกิจการแข่งขันระดับชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลงานก็ถือว่ายังไม่ถูกใจแฟนวอลเลย์บอลเท่าที่ควรนะครับ จนมีกระแสว่าจะมีการปลดหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนโค้ชนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะได้ยินเสียงกระแสว่าโค้ชด่วนอาจจะโดนปลดนะครับจากเฮดโค้ชนะครับ จะเปลี่ยนเป็นโค้ชคนใหม่หรือกระแสที่บอกว่าเป็นโค้ชผู้หญิงนะครับ จนล่าสุดนะครับ งานขอบคุณของทางสมาคมนะครับ โค้ชด่วนก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้เอาไว้ว่านะครับ จริงๆแล้วก็ทางโค้ชด่วนนะครับ ก็ยังคงทำงานให้กับทางสมาคมหรือว่าควบคุมทีมหญิงต่อนะครับ เพียงแต่ว่ากระแสที่เกิดขึ้นก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็เข้าใจว่าเป็นสิ่งที่แฟนวอลเลย์บอลนะครับ หรือว่าสื่อต่างๆมองว่าผลงานที่เกิดขึ้นอาจจะยังไม่ไปถึงเป้าหมายได้อย่างชัดเจนนะครับ หากว่ามีการปรับเปลี่ยนโค้ชหรือว่ามีการเปลี่ยนในรูปแบบการฝึกซ้อมแบบใหม่นะครับ ก็อาจจะทำให้ทีมของสาวไทยของเราไปได้ดีกว่านี้นะครับ จึงทำให้เกิดประเด็นต่างๆขึ้น แต่โค้ชด่วนก็พูดด้วยความสบายใจนะครับ ว่าผมยังทำหน้าที่ในตรงนี้อยู่นะครับ ทำงานกับทางสมาคมอยู่ ซึ่งในตรงนี้ก็ยังคงควบคุมทีมหญิงต่อนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ยังมีการยืนยันจากนายกสมาคมวอลเลย์บอลของประเทศไทยของเราเช่นกันนะครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันว่าโค้ชด่วนนะครับ ก็ยังคงเป็นผู้ที่จะนำสาวไทยไปสู่รายการต่างๆเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ยังคงควบคุมทีมสาวไทยชุดใหญ่เหมือนเดิมนะครับ รวมถึงการพัฒนารุ่นเยาวชนต่อไป เพื่อที่จะมาทดแทนแล้วก็ ช่วยในเรื่องต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบต่างๆที่ทางสมาคมได้ฝึกแล้วก็ได้รวบรวมรวมถึงการพัฒนานักกีฬาที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับ เป็นประเด็นอย่างที่โค้ชด่วนให้สัมภาษณ์ไปว่าในบางจังหวะหรือว่าในบางรูปแบบก็กำลังพัฒนาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเกมเสิร์ฟเกมรับอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้แฟนวอลเลย์บอลหรือว่าคนที่ติดตามกีฬาวอลเลย์บอลก็คงจะหายข้องใจในประเด็นที่ว่าโค้ชด่วนจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่นะครับ อย่างที่ได้บอกไปก็จากการสัมภาษณ์นี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าการดูแลทีมสาวไทยของเรายังคงเป็นโค้ชด่วน ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันหรือว่าเป็นการพัฒนานักกีฬาได้ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าโค้ชด่วนได้ดูแลมาอย่างยาวนานแล้ว หากว่ามีการปรับเปลี่ยนหรือว่ารู้จุดปัญหาต่างๆตรงนี้ก็คงจะดำเนินการแล้วก็แก้ไขต่อไป ก็คงจะให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของสาวไทยของเรานะครับ ก็ยังคงไปถึงโอลิมปิกอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ ในรูปแบบที่จะพัฒนาต่อไปก็คงจะ วางใจแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานโค้ชต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้นักให้กำลังใจนักกีฬาได้ สวัสดีครับ